รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกๆวันจันทร์กับรายการดูดีมีธรรม และดิฉันกาญจนาอัมพสุวรรณค่ะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เริ่มต้นเป็นวันทำงานวันแรกของหลายๆคน เรามีธรรมะดีๆ และข้อคิดดีๆ มาฝากคุณค่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ ช่วงธรรมอุทัยวันนี้ ท่านพระอาจารย์จะมาเทศนาธรรมะที่เป็นประโยชน์ ให้เราได้ฟังแล้วนะคะ ใช้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปชมเลยค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการดูดีมีธรรม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ช่อง 9 อยู่ในขณะนี้และขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนผู้ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกท่าน โยมในช่วงนี้หรือว่าเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่เราท่านทั้งหลาย ต่างปราบปลื้มปีติยินดี ที่เราท่านทั้งหลายได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณ ต่อองค์เจ้าความมหากษัตริย์และองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ ทรงเจริญพระชนมายุครบ 88 พระพรรษาในวันที่ 5 เดือนธันวาคมฉะนั้นเดือนธันวาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่เราท่านทั้งหลายต่างปราบปลื้มปีติยินดีแสดงออกซึ่งความกลมเกลียวสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแสดงความสามัคคี จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีกิจกรรมต่างๆตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมที่เราได้จัด งานเฉลิมพระชนมพรรษาหรือว่าจัดจุดเทียนชัยถวายพระพรนอกจากนั้นก็ยังมีจัดกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติต่อศาสนาเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน และก็หลังจากนั้นมาในวันที่ 10 ธันวาคมนี้ก็เป็นวันรัฐธรรมนูญ นะคณะผู้ร่าง กฎหมายรัฐธรรมนูญและสนช.ก็กำลังร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญฉะนั้นก็ขอกว่าคณะรสช.ผู้ร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าขอให้เราเอารัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญนี้เอาพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติของเราให้ได้นะแล้วก็ส่วนหนึ่งในวันที่ 11 นะที่ผ่านมาก็จัดกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อพ่อนี่ก็เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณต่อ พระองค์ท่านนะฮะแสดงออกซึ่งความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แล้วก็เมื่อถึงสิ้นปีนะเดือนธันวาคมเราก็จะจัดกิจกรรมเจริญพุทธมนต์และสวดมนต์ข้ามปีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีในปีพุทธศักราช 2558 ต่อปี 2559 เขาเรียกสวดมนต์ข้ามปีหรือสวดมนต์ปีเก่าเข้าดาวปีใหม่วัดหัวกระบือก็ได้จัดกิจกรรมอย่างนี้ เสมอมาก็เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนมาร่วมเจริญพุทธมนต์ บวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันในวันที่ 30 31 วันที่ 1 นะก็จะ 3-4 วันบวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็จะมีไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาไถ่ชีวิตโคกระบือ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านฉะนั้น ในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเราท่านทั้งหลายได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหลวงตาต้องขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของเราท่านทั้งหลายทุกท่านที่ได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณต่อองค์เจ้าความมหากษัตริย์ต่อ ชาติต่อพระศาสนาฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้หลวงตาขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย <coughs> คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และ ด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดหัวกระบือนี้หลวงตาขอกราบรัตนามรมปตบะเดชะวรปัจจัยขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรง มีพระฤทัยเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ดูดีมีธรรม